สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง และก็ เอฟ ซี วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุรี Channel คนศรีสะเกษเด้อค่ะ มื้อนี้ก็จากเมื่อคืนนะคะเฮ็ดให้อ่านเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งที่แม่น้อยโพสต์ขึ้นมานะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าบ่อยากเว้าถึงเลยนะคะอ่าจากที่ว่าเราเห็นบรรยากาศเมื่อคืนนะคะเนาะพวกเราทุกคน เอฟ ซี นะคะก็จะพร้อมที่จะปกป้องน้องนะคะแล้วก็ต่อสู้กับพวกที่คิดบ่ดีนะคะจึงอยากสิบอกแม่น้อยว่าบ่ต้องไปสนใจไผสิเว้าจั่งใดก็บ่ต้องไปสนใจเด้อแม่น้อยเด้อสร้างเขาเถอะนะคะบ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปเหลือใจคำพูดของคนนะคะหนูอุ๋งอิ๋งคือน้องอุ๋งอิ๋งอีหล่าน้อยของเราเนี่ยชนะใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ช่อง YouTube ทุกช่องที่สนับสนุนอีหล่าน้อยยืนหนึ่งในใจเสมอฮักน้องนะคะพร้อมที่จะปกป้องน้องเพราะว่าในเรื่องใดที่บ่สบายใจก็บ่อยากให้เว้าถึงนะคะแม่น้อยให้แม่น้อยมีความสุขในการดูแลแล้วก็เปิดโรงงานเฮ็ดมาลัยมาลัยเงินสดให้ลูกสาวเราดีกว่านะคะอ่าแม่น้อยก็ออกมาพูดแล้วก็คนบางคนเวลาเว้าเวลาโพสต์ก็บ่คิดนะคะอ่าถ้าผู้ใดบ่เป็นแม่น้อยก็จะบ่รู้สึกคำพูดนั้นแต่น้องบ่อยากให้น้องรับรู้ในเรื่องนี้นะคะให้น้องปล่อยวางน้องคืออ่ามหัศจรรย์คือน้องเป็นคนเป็นคนเหมือนว่ามีสมาธิในเจ้าของน้องจะเป็นคนเก็บคำพูดคำเว้าแล้วก็จะบ่แสดงออกแต่ว่าคนใกล้ชิดคือคนรักนะคะก็คือพ่อแม่คือพ่อเอกและแม่น้อยก็รู้สึกคับข้องใจเนาะค่ะเนาะจึงได้เว้าเรื่องนี้ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นอ่าก็อย่าไปสนใจเด้อแม่น้อยเด้อทั้งนี้ทั้งนั้นจะมาเว้าเฮ็ดหยังนะคะเว้าให้มันเกิดอิหยังขึ้นคนเราน่ะบ่ว่าน้องน่ะเขามีครบเพราะว่าใจเขาใหญ่กว่าทุกอย่างใจของน้องอุ๋งอิ๋งอีหล่าน้อยของเรานี่ใหญ่กว่าแม่น้ำใหญ่กว่าแม่หามหาสมุทรนะคะเขาเป็นคนมีจิตใจโอบอ้อมอารีนะคะน้องอุ๋งอิ๋งอีหล่าน้อยของเราบ่ได้เลือกที่รักมักที่ชังแล้วก็จะรักทุกคนเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นด้วยบ่คะอ่าคุรี Channel ว่าน้องเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วเราเป็น เอฟ ซี อย่างคุรีเป็นผู้ชมแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของน้องนะคะแล้วก็เป็นคนศรีสะเกษบ้านเดียวกันกับน้องก็อยากจะให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะให้ส่งกำลังใจให้อีหล่าน้อยครอบครัวอีหล่าน้อยนะคะอันเซาเว้าซะอันเรื่องที่มันบ่แม่นนะคะเรื่องที่เอามาเว้าเฮ็ดหยังนะคะเอาเว้าเรื่องม่วนม่ นฟังลำม่วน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 ดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ่อ เราก็พูดแต่สิ่งดีดีให้มีความสุขเนาะค่ะเนาะ อั่น เพราะว่าเราม่วนม่วนในการฟังเพลงอีหล่าน้อยร้อง อย่างเช่นเพลงโลกของผึ้งนะคะ ก็ม่วนม่วนม่วน คัน คันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำ อีหล่าน้อยก็ร้องเพลงนี้โดยที่บ่ใช้เสียงดนตรีเลยเดะพี่น้อง ม่วนหลายม่วนหลาย เราก็พูดแต่สิ่งดีดีให้มีความสุขนะคะ มื้อนี้อีหล่าน้อยก็ไปแสดงอยู่ไสพี่น้องรู้บ่ อยู่ อบต.ไทยเจริญนะคะ อ่า อำเภอ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้อีหล่าน้อยก็ไปให้กำลังใจเด้อ ให้กำลังใจแม่หน่อย ให้กำลังใจพ่อเอก ทุกคนในทีมงานรถตู้นะคะ ขอให้ทีมรถตู้จงมีความสุขในการดูแลอีหล่าน้อย แทนพ่อแม่ เอฟ ซี ผู้อยู่ใกล้ชิดนะคะ ส่วนผู้อยู่ไกลก็คอยให้กำลังใจนะคะ เช่น ส่งมาลัยมาให้นะคะ บางท่านที่อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจซื้อตั๋วไปชมอีหล่าน้อยของเรา ไปฟังเพลงม่วนม่วนนะคะ อ่า ผู้บ่าวคนแรกนะคะ เมียเช่าเอย ฮักหล้าที่ผาแต้มเอย โอ๊ย หลายเพลงอีหล่าน้อยร้องดีแรงนะคะ นี่ก็เป็นน้องก็ได้พักผ่อนมา น้องก็มีความสุข น้องเป็นคนปล่อยวางอยู่แล้วอีหล่าน้อยของเรา แล้วเราล่ะ เราเป็น เอฟ ซี เราเป็นท่านผู้ชม เราเป็นพ่อรักแม่รัก ก็ธรรมดานะคะ แม่น้อยเลาก็มีความสุขในการดูแลลูกเลา เห็นบ่เลาตั้ง เลาก็ให้ศีลให้พร เป่าอมเพียงนะคะ นี่ล่ะค่ะ เอ่อ พวกเรา เอฟ ซี ทั้งหลายก็พร้อมที่จะปกป้องอีหล่าน้อยนะคะ ช่วยกันเบิ่ง ช่วยกันแยงนะคะ เว้าแต่สิ่งดีดีนะคะ คิดดีทำดี สิ่งดีดีก็จะเกิดกับตัวเรา ผู้ใดเขาเว้าบ่ดี คิดบ่ดี อันใดบ่ดีก็สิไปหาเขาเองนะคะ แต่ว่าถ้าเราคิดดี มีพลังบวก มีพลังจิตที่ดี สิ่งดีดีก็สิเกิดกับเรา การจะพูด ไผสิพูดอิหยังก็ตาม เราต้องฟัง เราก็ต้องวิเคราะห์นะคะ ว่าสิ่งที่เราจะเว้าน่ะมันดีบ่นะคะ แต่การที่เราเว้าดีก็เป็นศรีแก่ปากนะคะนะ ทำคลิปก็ให้มีความสุข แล้วก็อย่างครูลีนี่ทำคลิปอย่างมีความสุข แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ว่าน้องไปแสดงอยู่ไสคืนนี้เนาะค่ะเนาะ พร้อมที่จะให้กำลังใจอีหล่าน้อย บ่อยากให้มีเรื่องบ่สบายใจนะคะ อ่า คือ คือให้เนาะอีหล่าน้อย ซึ่งอีหล่าน้อยเป็นคนดี มีจิตใจดีอยู่แล้วนะคะ อยู่ในสังคมได้นะคะ อีหล่าน้อยนี่เฮ็ดตัวได้ดีแรงนะคะ อยู่ในสังคมเป็นคนดีแรง ได้อย่างสุดยอดของมนุษย์อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีความสุดยอดอยู่ในตนเองนะคะ แล้วก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าเขาก็จะใส่คาถาน้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนะคะก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะอ่าเช่นเดียวกันกับอีหล่าน้อยที่เห็นพ่อแม่ FC ไปเบิ่งไปแยงจั่งมื้อคืนนะคะ อยู่ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็อุ้ยคนล้นหลามนะคะ มาให้กำลังใจอีหล่าน้อย คืนนี้ก็เช่นเดียวกันเด้อพี่น้องอยู่ใกล้ๆก็ต้องไปให้กำลังใจอีหล่าน้อย ช่วงนี้อีหล่าน้อยกำลังพักผ่อนนะคะ เพื่อจะออมแรงไว้แสดงมื้อแลงนี้นะคะไว้ไปเบิ่งอีหล่าน้อยนะคะให้ไปให้กำลังใจอยู่ขอบเวทีหรือว่าไปเต้นอยู่หน้าร้านอ่าให้ม่วนๆนะคะเอิ้นหาอ่าให้น้องเพิ่นได้มีความสุขนะคะ เห็นบ่เพิ่นหยอกพ่อแม่ FC ผู้ใดตบมือให้ก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่คืออ่าอีหล่าน้อยของเรานะคะอวยพรเว้าหยอกรู้จักเว้ารู้จักพูดรู้จักคุยนี่ล่ะเก่งหลายนะคะ ปีกว่าๆเฮ็ดให้เรารู้จักอีหล่าน้อย ซึมซับในความน่ารักของอีหล่าน้อยเนาะค่ะพ่อแม่ FC แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอ่าก็ขอบคุณ kuleeChannel คนศรีสะเกษพร้อมที่จะปกป้องแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้อีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะให้คนทั่วประเทศที่ยังบ่ทันรู้จักภาคกลาง บางท่านบ่รู้จักภาคเหนือบ่ทันรู้จักก็ให้มารู้จักอีหล่าน้อยนะคะ ให้อีหล่าน้อยได้เด่นได้ดัง ได้มีโอกาสเป็นราชินีหมอลำ แล้วก็เจิดจรัสอยู่บนอ่าเป็นดาวเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้านะคะ ให้คนได้รู้ว่านี่คือยืนหนึ่งนะคะ กระแสติดมาแรงบ่ว่าเพลงใดก็ตามนะคะ พร้อมที่จะสนับสนุนน้อง